สวัสดีค่ะ พบกับบิ่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบิ่มก็จะมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการเข้ามาเป็นสะใภ้ตุรกีเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างนะคะ โดยประสบการณ์ต่างๆนะคะที่บิ่มเจอมาแล้วก็จากกลุ่มของสะใภ้ตุรกีนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่นะคะที่อยู่ที่นี่มานานแล้วก็จะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆนะคะ หัวข้อที่บิ่มจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็คือการเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ที่จะมาเป็นสะใภ้ตุรกีค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะสำหรับบิ่มนะการที่เรามาใช้ชีวิตที่ต่างแดนนะคะ การที่เราได้ศึกษาหาความรู้หรือว่าได้ฟังจากผู้มีประสบการณ์ก่อนเนี่ยจะสามารถช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ บิ่มมาอยู่ที่นี่โดยการเริ่มจากศูนย์เลยค่ะ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อน ไม่ได้ถามผู้รู้เลยว่าประเทศตุรกีเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พอมาเป็นสะใภ้ตุรกีเนี่ยเราต้องทำตัวยังไงบ้าง บิ่มก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนมาเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะคะ บิ่มก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่จะมาเป็นสะใภ้ตุรกีนะคะ หรือว่ากำลังพูดคุยกับหนุ่มตุรกีอยู่น่าจะเป็นไอเดียให้นะคะ ว่าถ้าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเราต้องมาเจออะไรบ้างนะคะ ต้องมาเผชิญกับอะไรบ้างเนาะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับสาวๆนะคะ มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะสะใภ้ต่างแดนพอเข้ามาเป็นสะใภ้ตุรกีแล้วจะได้อยู่กับครอบครัวของสามีก่อนนะคะ ก็จะมีส่วนน้อยที่จะแต่งงานแล้วก็แยกครอบครัวไปเลยนะคะ บิมก็เป็นหนึ่งในคนที่พอแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่ที่ตุรกีแล้วนะคะ ก็มาอยู่กับครอบครัวสามีก่อนนะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ เราอยู่กับครอบครัวสามีนะคะ สิ่งแรกก็คือเราอยู่แล้วเราไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เหมือนทำอะไรไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ การที่เราได้ย้ายเข้ามาอยู่กับครอบครัวสามีก่อนนะคะ แล้วค่อยแยกครอบครัวเนี่ยคือเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมเลยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาของคนตุรกีนะคะ แล้วก็การดูแลบ้านยังไงอะค่ะ เหมือน มันเป็นข้อดีมากกว่าสำหรับบิม แล้วก็พอบิมมองย้อนกลับไปนะคะ รู้สึกว่าเออโชคดีที่เราได้พอย้ายมาอยู่แล้วก็ได้อยู่กับพ่อแม่ของสามีก่อน นั่นคือทำให้เราแบบได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาเลยนะคะ พอเราแยกครอบครัวแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูแลบ้านได้ มีแขกมาเยี่ยมเราตลอดเราก็สามารถดูแลได้โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลยอะค่ะ ใครจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีนะคะ สิ่งที่ต้องเจอเลยก็คืองานบ้านที่หนักมากๆนะคะ คือบิ่มก็ได้เรียนรู้จากแม่สามีนะคะ ว่าต้องทำความสะอาดบ้านยังไง ดูแลบ้านยังไง การ การเตรียมตัวรับแขกเพราะว่าที่นี่เหมือนเขาจะให้ความสำคัญมากๆในเรื่องพวกนี้นะคะ งานบ้านคือหนักจริงๆค่ะทุกคนหนักมากๆนะคะ อย่างตอนที่เราอยู่ไทยคือมันจะชิลอะค่ะ คือเราก็ทำความสะอาดบ้านทั่วไป แต่ว่าที่นี่คือทุกทุกระเบียบนิ้วเลยอะค่ะ เขาต้องให้แบบสะอาดเนียบแล้วก็เป๊ะจริงๆอะค่ะ เชื่อว่าสะใภ้ตุรกีน่าจะกลายเป็นคนคลั่งความสะอาดไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะ คือแบบแค่เห็นเส้นผมหล่นลงพื้นแค่นี้ก็ไม่ได้แล้วนะคะ คือแบบกลายเป็นคนตุรกีไปด้วยค่ะ ข้อนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการเตรียมตัวรับแขกต้องเจอแน่นอนเลยสะใภ้ตุรกีถ้าเราจะมาอยู่ที่นี่นะคะ การรับแขกนี่เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ด้วยสังคมของคนตุรกีนะคะ เขาอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใหญ่อะค่ะ คล้ายๆสังคมไทยนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ค่อนข้างจะ รู้สึกว่าจะเยอะกว่าสังคมไทยค่อนข้างมากเลยนะคะ เขาจะไปมาหาสู่กันบ่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีบางครอบครัวที่อาจจะไม่ได้บ่อยมากนะคะ บางครอบครัวก็อาจจะทุกวันเลยก็มีนะคะ เหมือนวนเวียนกันไปอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ไปเยี่ยมกันนะคะ มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมของเขาอะค่ะ คือไปมาหาสู่กันบ่อยมากๆเลยนะคะ บางครอบครัวเขาแบบมีแขกมาเยี่ยมแทบจะทุกวันเลยอะค่ะ หรือบางครอบครัวถ้าถ้าเราเจอสามีชิลๆหน่อย ก็นานๆทีปีหนนะคะ จะมีแขก แต่เนี่ยคือส่วนน้อยมากๆนะคะ ส่วนครอบครัวของสามีบิ๋มหรือว่าสามีของบิ๋มเนี่ยก็จะปานกลางนะคะ ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ก็พอพอได้นะคะ หลายคนอาจจะแบบสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้อนต้อนรับแขกมันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ตอบได้เลยนะคะว่าเหนื่อยมากนะคะ เวลาแขกมาบ้านแต่ละที เพราะว่าก่อนที่แขกจะมาค่ะ คือเราต้องทำความสะอาดบ้านแบบทุกระเบียบนิ้วเลยนะคะ ให้สะอาดเนียบเลย เตรียมของว่างของคาวของหวานนะคะ ทุกอย่าง แล้วก็เครื่องดื่มชากาแฟ เราก็ต้องเตรียมไว้ พอแขกมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเสิร์ฟอะค่ะ ชา กาแฟ อาหาร คือวนไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็ดื่มชากันเยอะมาก บางครั้งก็คือนานจนแบบ จากบ่ายไปจนเย็น หรือจากเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างนี้ก็มีนะคะ คือถ้าแขกมาแต่ละครั้งอะค่ะ คือเจ้าบ้านก็แบบเพลียได้เลยอะค่ะ ข้อนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องอาหารการกินนะคะ ที่นี่เขามีวัฒนธรรมการกินของเขาเองนะคะ ก็เหมือนบ้านเราที่มีอาหารไทยใช่ไหมคะ แล้วก็มีอาหารไทยเป็นเอกลักษณ์ของเรา ที่นี่เขาก็มีอาหารตุรกีเป็นเอกลักษณ์ของประเทศชาติของเขานะคะ แล้วก็คนที่นี่นะคะ เขาจะอาศัยอยู่บนตึกอพาร์ตเมนต์กันนะคะ เป็นเหมือนคอนโด แล้วการทำอาหารก็จะค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กันแบบเป็นคอนโดนะคะ จะมีส่วนน้อยมากถ้าได้มาอยู่แล้วก็ได้มาอยู่บ้านเดี่ยวๆอะค่ะ แล้วพอทำอาหารนะคะ อาหารไทยเราอย่างนี้ก็จะค่อนข้างมีกลิ่นแรงนะคะ ถ้าเราไปเจอแบบเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ถ้าไม่พอใจ ในแบบเราไปรบกวนเขาเรื่องกลิ่นอย่างเงี้ยเขาก็อาจแบบโทรแจ้งตำรวจได้นะคะ คือเรื่องนี้ค่อนข้างจะซีเรียสมากค่ะ เพราะว่าคนตุรกีเขาค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเคารพความเป็นส่วนตัวของของคนอื่นนะคะ อย่างพวกกลิ่นอาหารอย่างเงี้ย ถ้ากลิ่นแรงรบกวนคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็คือสามีเราไม่ค่อยชอบกลิ่นอาหารไทยอย่างงี้ก็จะหนักไปอีกนะคะ ทุกคนบางครอบครัวบางคนสามีก็ไม่อนุญาตให้คุณแม่บ้านเนี่ยทำอาหารไทยก็มีนะคะ บางคนเขาก็ไม่ชอบกลิ่นอาหารไทยเลยนะคะ พวกน้ำปลาปลาร้าหรือว่า พวกกลิ่นซอสน้ำพริกต่างๆ คือไม่ชอบเขาก็ห้ามไม่ให้ทำเลยนะคะ ห้ามไม่ให้ทำอาหารไทยอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ถ้าใครโชคดีสามีไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ บิ่มก็ดีใจด้วยมากๆเลย เพราะว่าบิ่มเป็นหนึ่งในที่ไม่ค่อยโชคดีเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ สามีบิ่มค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบกลิ่นเครื่องปรุงบางชนิดนะคะ แล้วก็กลิ่นอาหารไทยบางอย่างเขาก็ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าบิ่มก็สามารถทำอาหารไทยได้ปกตินะคะ เพียงแค่เวลาทำอาหารที่แบบกลิ่นแรงๆอะค่ะ บิ่มก็จะค่อนข้างแบบระวังหน่อย แต่ว่าเรื่องห้ามไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ได้สามีตุรกีที่สามารถกินอาหารไทยอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ไม่มีปัญหานี่บิ่มก็แบบเออแอบอิจฉานิดนึงนะคะ เพราะว่าสามีของบิ่มเขากินอาหารไทยไม่ได้เลยนะคะ อาหารตุรกีบางอย่างเขาก็กินไม่ได้ แต่ว่าบิ่มก็สามารถทำอาหารไทยได้ปกตินะคะ พอมาอยู่เมืองหนาวแล้วเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องการใช้ชีวิตสภาพอากาศอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเป็นเหมือนพวกภูมิแพ้หรือ เป็นโรคที่เราไม่เคยเป็นอย่างตัวบิ่มเองนะคะ หรือว่าสะใภ้ตุรกีท่านอื่นๆนะคะ ก็ เหมือนจะมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างตัวบิ่มบิ่มก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อากาศหนาวนะคะ คือบิ่มไม่เคยเป็นภูมิแพ้เลยนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ตุรกีแล้วจะจามบ่อยมากๆ จามจนแบบจมูกเราแบบเยินเลยอะค่ะ <laughs> ก็ต้องกินยารักษากันไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยสภาพอากาศก็จะเป็นหนึ่งในปัญหานะคะที่เราต้องเจอเวลาที่มาอยู่ตุรกีนะคะ ข้อ ข้อนี้นะคะน่าจะเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะคะ ทุกคนก็คือแม่ผัวลูกสะใภ้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปัญหาระดับชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ชาติไหนประเทศไหน จะเป็นสะใภ้ต่างแดนหรือว่าสะใภ้แดนเดียวกันนะคะ คือปัญหาเนี้ยเจอแน่นอนแทบจะทุกครัวเรือนเลยนะคะ มีคำกล่าวที่ว่าถ้าได้สามีดีเหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าได้พ่อแม่สามีดีก็ยิ่งกว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ คำกล่าวนี้บิ่มเห็นด้วยมากๆเลยนะคะ ยิ่งจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวอะค่ะ เหมือนยุโรปหรือว่าประเทศอื่นๆที่เขาแบบพอแต่งงานแล้วก็แยกกันอยู่ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันนะคะ แต่ว่าสะใภ้ตุรกีนะคะ จะอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ฉะนั้นแล้วพ่อแม่สามีเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราต้องไปมาหาสู่กันบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ บิ่มว่าเสน่ห์ของคนไทยเราอะค่ะ เราเรามีเสน่ห์ตรงที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะ แล้วก็ยิ้มง่าย ใครเห็นใครก็รักอะค่ะ บิ่มว่าใช้เสน่ห์ตรงเนี้ยมัดใจพ่อแม่สามี แค่นี้ก็แบบปลื้มปริ่มแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือเพื่อนนะคะ พอเรามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนเนาะ บิ่มว่าการการที่เรามีเพื่อนเนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญเช่นกันนะคะ เพราะว่ามาอยู่ต่างแดนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบ เหงาคิดถึงบ้านนะคะ เพื่อนก็ไม่มีนะคะ การที่เรามีเพื่อนเนี่ยช่วยเราได้มากๆเลยค่ะ อย่างบิ่มมาอยู่ที่นี่เพื่อนคนแรกของบิ่มก็คือแม่สามีนี่แหละค่ะแม่ย่านะคะ แม่ย่าจะเป็นเหมือนเพื่อนสนิทเลยพาบิ่มไป ไปเข้าคลาสเรียนต่างๆนะคะ เรียน เรียนโยคะ แม่ก็จะพาบิ่มไปแกกลัวบิ่มเหงานะคะ มาช่วงแรกๆก็ได้แม่เป็นเพื่อน หลังจากนั้นบิ่มก็ได้เข้าเรียนนะคะ เข้าเรียนภาษา ก็เลยเริ่มรู้จักเพื่อนใหม่ <laughs> แล้วก็ออกไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อน การเข้ากลุ่มนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีกลุ่มเหมือนบรรดาพี่ๆสะใภ้ตุรกีนะคะ ที่เขามีประสบการณ์อยู่ที่นี่ การเข้ากลุ่มแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆ ที่เราไม่รู้เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ บิ่มก็ บิ่มก็พูดมาเยอะแล้วนะคะ บิ่มรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นข้อมูลเชิงลบอย่างเงี้ยนะคะ แต่บิ่มคิดว่าข้อมูลที่บิ่มพูดนะคะ เป็นเหมือนข้อมูลที่มาแล้วเราก็ต้องได้เจอจริงๆแบบให้เราได้รู้ว่าคนตุรกีเขาเป็นยังไง มีวัฒนธรรมยังไงนะคะ เราต้องปฏิบัติตัวยังไงพอมาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าตัวบิ่มบิ่มมาอยู่ครั้งแรกนะคะ คือไม่มีประสบการณ์ ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ บิ่มว่ามาอย่างบิ่มอะคือคือหนักอะค่ะ เพราะว่าไม่รู้อะไรเลย ถ้าเราได้รู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไว้นะคะ เหมือนมันจะส่งเสริมตัวเองอะค่ะ ให้มาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นที่นี่นะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะทุกคน ถ้ามาเป็นสะใภ้ตุรกีแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะทุกคน สิ่งที่จะทำให้เราผ่านพ้นไปได้นะคะ นั่นก็คือความอดทนนะ อดทนอย่างเดียวเลยนะคะ บางครั้ง มันไม่มีวิธีแก้ปัญหาค่ะ เราก็ใช้ความอดทนของเราเนี่ยแหละ ให้มันผ่านปัญหาไปได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรามองย้อนกลับไปแล้วอะค่ะ มันเหมือนเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ ฉะนั้นแล้วความอดทน ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ บิมก็ขอเอาใจช่วย สาวๆนะคะที่กำลังคุยกับหนุ่มตุรกีหรือว่าจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีหรือว่าเพิ่งมาเป็นสะใภ้ตุรกีใหม่นะคะก็ขอเอาใจช่วยนะคะพอเวลาผ่านไปแล้วมันก็จะชิลๆทุกอย่างเลยนะคะอย่างบิมตอนนี้ก็ชิลแล้วนะคะอาจจะหนักแค่ปีแรกนะคะหลังจากนั้นพอเรารู้วัฒนธรรมรู้ภาษารู้วิธีการใช้ชีวิตของคนที่นี่แล้วมันก็จะง่ายขึ้นสบายมากขึ้นนะคะหนึ่งปีนะคะหลังจากนั้นก็จะสบายค่ะคลิปนี้นะคะบิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะวันนี้บิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ